เย็ดเคฝรั่งสแกน ลอง ควันขึ้นดูเห็นไหมเนี่ยแกเป่าด้วยนะเว้ย เป่าบ๊อบ เฮ้ยเรื่องเขาบอกให้เป่าก็ไม่เป่าชิบหายร้อนแล้วดิเนี่ย
ที่ตั้งเสร็จแล้วค่ะ
โอเค
คนกินเงินแล้วเลย
เฮ้ยลูกน้องก็ต้องได้กินปั๊บปั๊บไม่เป่าอีกแล้ว ร้อนดิ
เดี๋ยวคนจะไปเก็บจ้า
โอเคทานเลยนะฉันแถมให้เรียบร้อย ฮะไอ้หนุ่มชมพูสวยๆเลยเองดูดิ นะ สวย เป็นตาแซ่บอ่ะ
ต้มทำยังไงคะ
อ่ะแยกเนื้อแยกน้ำไปนะไอ้หนุ่มอ้าวชิบหายยังอมอยู่เลยเหรอ
ไม่กินหมดเลย
อ๋อเหรอคุณนึกว่าอะไรนะยังร้อน อ่ะเสร็จเรียบร้อยฉันแถมไปแล้ว เอาไปแบ่งสมุนให้เรียบร้อยนะเว้ยกินด้วยกันเว้ยอย่าให้ลูกพี่กินคนเดียว ต้มไหมจ๊ะ เอาลาบด้วยเหรอเฮ้ยฝรั่งกินลาบด้วย เอาวะ ซื้อไว้แม่โอเค ตอนนี้แม่โสดหรือแม่ไม่โสด แม่ไม่โสดแล้วเหรอโอเคโอเค
น้ำจิ้มขมไหมคะ
น้ำต้มเนี่ยฉันให้น้ำต้มไปอย่างนี้เลยนะเปรี้ยวนะ นี่นะ150ลาบฉันขายถุงละ60ฉันแถมไปนี่ไปแล้วไงแต่ลาบฉันขอเต็มเหมือนเดิม120บวก150เป็นเท่าไหร่
120
เฮ้ย
เป็น280
270ใช่ป่ะเฮ้ย220ป่ะวะ270อ่ะ2ถุง ลาบถุงละ60ไง อ่ะ นี่นะน้ำจิ้ม เรียบร้อยสแกนเหรอเฮ้ย อ้อหนุ่ม เย็ดเคฝรั่งสแกน
270
270 บาท เครื่องในวัว150ลาบ120โอ้เย็ดเค กินให้อร่อยเว้ยสมุน วัทยาวุฒิ วัทยาวุฒิเนี่ยวาวุฒิ